Jeg kommer fra Thailand.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่จะพาทุกคนนะคะมาชมสถาบันสอนแพทย์แผนจีนนะคะในเดนมาร์กนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แตกต่างหรือเปล่านะคะ จากทางเมืองไทยนะคะ ซึ่งสถาบันนี้นะคะเป็นสถาบันที่คุณแม่เรียนแพทย์แผนจีนค่ะทุกคน ซึ่งคุณแม่ก็ไม่เคยเรียนนะคะ มาจากเมืองไทยนะคะ คุณแม่ก็มาเรียนที่นี่เลยค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็ไม่รู้นะคะว่าจะแตกต่างไหมนะคะ กับทางเมืองไทยนะคะ ค่ะวันนี้มีงานนำเสนอผลงานวิจัยนะคะ แต่ก่อนเริ่มงานเนี่ยคุณแม่ก็พาทุกคนมาเดินดูรอบๆโรงเรียนค่ะว่า โรงเรียนนะคะมีการเรียนการสอนมีห้องเรียนเป็นยังไงนะคะค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งห้องเรียนแล้วก็ห้องปฏิบัติการคลินิกค่ะทุกคนค่ะ คือมันจะแบ่งเป็นห้องเรียนเล็กๆเนี่ยหลายห้องนะคะ เพราะว่าจะมีคลาสสอนหลายหลายคลาสนะคะ อย่างเช่นคลาส Anatomy นะคะ คลาสเรียนเกี่ยวกับสรีรวิทยานะคะ แล้วก็คลาสเรียนฝังเข็มนะคะ ก็จะเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีหลายห้องเรียนค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ หุ่น Anatomy นะคะ แล้วก็ข้างๆกันก็เป็นหุ่น Meridian ค่ะ ซึ่งก็จะมีจุดนะคะ จุดฝังเข็มอยู่บน Meridian ตัวนี้เป็นหุ่นฝังเข็มแบบฝังบนศีรษะค่ะทุกคนรักษาโรคทางสมองนะคะสำหรับคุณแม่นะคะ เรียนที่สถาบันนี้นะคะ สี่ปีค่ะทุกคนเรียนฝังเข็มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็เรียน Anatomy นะคะ เรียนสรีรวิทยา แล้วก็เรียนเกี่ยวกับพยาธิวิทยาก็คือโรคภัยค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เข้ามาที่ห้องปฏิบัติการคลินิกค่ะ ในห้องนี้ก็จะมีเขาเรียกมกซ่าค่ะ หรือว่าโกฐจุฬารัมพานะคะ เอาไว้รักษาคนที่หยางพร่องค่ะ ก็คือจะมีอาการหนาวนะคะ กลัวความหนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะจุดเจ้าตัวนี้นะคะ มกซ่าค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นบริเวณที่ให้นักเรียนมาพักผ่อนหย่อนคลายอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เจ้าตู้นี้นะคะ ก็จะเป็นตู้โชว์พวกโรงเรียนมีขายอะไร มีพวกชา หรือว่ามีพวกยาจีนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ยาจีนจะเป็นยาแค่เป็นทำยาดองค่ะทุกคน เอามารักษาโรคกล้ามเนื้อนะคะ ตัวนี้ค่ะคุณครูจะเอามาดองค่ะ ค่ะอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีหลายห้องเล็กๆนะคะ ก็อย่างเช่นห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการคลินิกนะคะ ก็มีซักประวัติ มีฝังเข็มนะคะ ค่ะ โคมไฟตัวนี้ก็เป็นโคมไฟแทนการรมยาเมื่อกี้นะคะ แทนการรมมกซ่าเมื่อกี้นะคะ ค่ะ คุณแม่ก็พาทุกคนขึ้นมาด้านบนค่ะ เป็นชั้นสองนะคะ ก็มีอีกหลายห้องค่ะ เป็นห้องปฏิบัติการคลินิกค่ะ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นห้องที่ให้นักเรียนค่ะ มาฝังเข็มนะคะ แล้วก็คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติการฝังเข็มนะคะ ผลัดเปลี่ยนกันไปค่ะ ก็จะมีชาร์ตไว้ให้ดูค่ะ ในการวัดนะคะ ขนาดของร่างกายเพื่อหาจุดฝังเข็มนั่นเองนะคะ แต่ว่าในตำราของทุกคนก็มีนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ก็เป็นหุ่นค่ะ ทุกคนหุ่นเมริเดียนนะคะ แล้วก็หุ่นที่เราดูจุดฝังเข็มค่ะ ว่ามันจะอยู่ส่วนไหนของร่างกายประมาณนี้ค่ะ เป็นไกด์นะคะ
Forskellige kommuner her til stede. Øhm, så, øh, så det gik alligevel, fordi sensoreksaminator og
ค่ะ ก็ถึงเวลาเริ่มนำเสนอผลงานวิจัยค่ะทุกคน ค่ะ คุณครูก็กล่าวต้อนรับทุกคนนะคะ แล้วก็อีกสักพักก็จะมาถึงการนำเสนอผลงานวิจัยแล้วค่ะ สำหรับงานวิจัยนะคะ คุณแม่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยได้นำเสนอไปแล้วนะคะ เมื่อสองปีที่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้นะคะ คุณครูวานให้คุณแม่แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยมานำเสนอให้รุ่นน้องนะคะ แล้วก็คนที่สนใจเข้ามาฟังอีกรอบค่ะทุกคนไปฟังบางช่วงบางตอนของคุณแม่นำเสนอนะคะ
Hej alle sammen, øh, og velkommen til. Jeg hedder, og jeg kommer fra Thailand. Jeg bor her næsten syv år, så næste måned er syv år, om Parkinson. Ja. Så jeg vil gerne fortælle om, hvordan det kommer, at om jeg øh, begynder projektet. Det er på grund af, øh, det var min far inspireret til mig at gøre projekt og lære akupunktur selvfølgelig. Øhm, han døde på grund af lammelse. Det er ikke Parkinson, men det er også et neurologiproblem.
ค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะจะไม่รวมยาจีนอยู่ในหลักสูตรนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจอยากเรียนยาจีนเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องไปเรียนอีกที่สถาบันหนึ่งที่เมืองหลวงค่ะใช้เวลา สองถึงสาม ปีค่ะทุกคนว่านะคะ ที่เดนมาร์กนะคะจะไม่อนุญาตให้ใช้ยาจีนหรือว่าสมุนไพรจีนค่ะ ในการรักษาโรคนะคะจะอนุญาตให้ฝังเข็มค่ะแต่ว่าไม่อนุญาตให้ใช้ยาสมุนไพรจีนค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นหลักสูตรก็เลยแยกกันค่ะ ก็มี แพทย์จีนนะคะไปเรียนต่อนะคะที่เมืองหลวงนะคะสำหรับบางท่านนะคะแต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยเรียนค่ะเพราะว่านำมาใช้ไม่ได้ค่ะทุกคน มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะคะคุณแม่ก็มีเป็นรูปภาพนะคะมาฝากทุกคนนะคะเป็นรูปภาพที่คุณแม่ รักษาที่คลินิกของคุณแม่เองนะคะ มีทั้งการครอบแก้วนะคะฝังเข็มไฟฟ้านะคะ บน ส่วนต่างๆของร่างกายค่ะทุกคนคนไข้ก็มีหลากหลายค่ะที่คลินิกของคุณแม่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ให้กำลังใจมาตลอดนะคะยังไงก็กดติดตามไว้นะคะเราพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ